ดูขุนแผนปู่ทิมนะครับปีหนึ่งห้า นะครับ องค์นี้สวยดีนะครับ นิ้วตรงนี้ไม่ติดนะครับ นิ้วตรงนี้ไม่ติดที่จริงจะ ติด ติดนิดๆนะครับ นะครับดูด้านหลัง ด้านหลัง โคตรสลาโพเลียนนะครับพี่ตะกรุด นะครับ นี่ด้านหน้านะครับ สวยงามนะครับ มีเม็ดทองเล็กๆนะครับเม็ดทองเก่า ผมมีอยู่สององค์นะครับ ให้ลงองค์นี้ไปก่อน ถ่ายองค์นี้ ให้ดูนะครับ ดูช่วงแสแขนที่ครับ สวย ดู นี่ครับ ที่บัว มันคากรอบมันก็เลย ไม่ชัดเจนเท่าไหร่ ดูด้านหลังอีกทีหนึ่งนะครับ สวยงามนะครับ เป็นตะกรุดหกเจ็ดดอก วันนี้น่าจะเป็นตาตาหรืออะไรนะครับ ไม่ติด คมชัดดีนะครับ ก็คราบมันเยอะผมก็มอง ไม่เห็น นะครับ ครับขอบคุณครับที่ดูที่ชมกัน ขอบคุณครับ